สวัสดีค่ะครูอสังหามาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเร็วเป็นพิเศษนะคะวันนี้วันรวยนะเป็นวันรวยวันหวยออกนะวันแห่งความโชคดีมีโชคลาภกันนะทุกคนคะมาค่ะวันนี้นะเป็นเรื่องของความโชคดีนะคะมาแบ่งปันเรื่องของความโชคดี บอกเลยนะคะ คนที่โชคดีเนี่ยมักจะมีสามสิ่งนี้ อันนี้นี่เรื่องจริงสุดๆนะและวันนี้ก็มีนะมีสิ่งที่มายืนยันด้วยนะคะอันนี้เป็นพรีเมียมไลฟ์นะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะมามาค่ะวันนี้นะใครก็ตามที่เจอไลฟ์เนี้ยคุณโคตรโชคดีเพราะคุณจะเป็นคนที่โชคดีนั่นเองนะคะเพราะนำพานะควายเป็นคนหนึ่งที่นำพาความโชคดีมาให้คุณนะคะวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้เป็นคนโชคดีแน่นอนวันนี้นะก็เริ่มต้นเดือนนะเมษากันก็พักเรื่องของอสังหาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนคะเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอะไรที่นะบอกเลยนะก็มี inbox มาสอบถามมากมายว่าหลายๆคนนั้นถ้าวันนี้อยากจะเป็นคนที่มีความโชคดีเนี่ยเป็นคนที่โชคดีอ่ะ เขาจะต้องทำแบบไหนกันนะอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยคนที่โชคดีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีสามข้อนี้ค่ะ นะจากที่ควายได้นะศึกษาและ มีนะมีสิ่งหนึ่งมายืนยันด้วยนะคะวันนี้นะเดี๋ยวสักครู่นะคะจะแนะนำว่าวันนี้นี่ถ้าหากอยากเป็นคนโชคดีและอยากเรียนรู้ให้มากกว่าเดิมนะก็ ใครจะให้เคล็ดลับแล้วก็ how to นะว่าคุณสามารถไปติดตามนะเรื่องราวเหล่านี้ได้ที่ไหนได้บ้างโอเคไหมคะ ก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลน์นี้กันออกไปก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันเนาะวันนี้ใครอยากโชคดีนะคุณอย่าปล่อยผ่านไปเชียวนะคะเพราะไลน์นี้มันจะทำให้คุณโชคดีค่ะเพราะเพียงแค่รู้ว่าความโชคดีนั้นแท้ที่จริงแล้วมันสร้างได้นะสร้างได้โคตรง่ายเลยแหละแต่วันนี้เราหลายๆคนนะก็ไม่คิดหรอกเฮ้ยจริงๆอ่ะไม่คิดถึงเรื่องของความโชคดีแท้ที่จริงความโชคดีเนี่ยใครก็ตามแต่สามารถสร้างกันได้ทุกคน เพราะอย่าลืมนะคะความโชคดีโชคร้าย ไม่มีใครเป็นคนกำหนดค่ะตัวเรา <laughs> ตัวเราเท่านั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากเป็นคนโชคดีคุณแค่เจออะไรนี้บอกเลยนะคะความโชคดีมาเยือนแน่นอนค่ะเพราะพลังงานดีๆแบบนี้ส่งต่อให้ทุกคนในทุกๆวันนะคะ ถ้าวันใดคุณไม่ได้บอกว่าไลฟ์เนาะ ก็ไปติดตามคุณได้ที่นะเพจครูไออสังหานะคะเพราะจะแบ่งปันในเรื่องของเรื่องราวของอสังหาหรือว่าเป็นเรื่องที่นะคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นหรือเรื่องทั่วๆไปนะคะติดตามได้ติดตามกันได้นะคะทุกคนและในส่วนของช่อง YouTube นะ YouTube Instagram และ TikTok ไปติดตามได้เช่นเดียวกันนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเพราะควยเป็นคนหนึ่งที่นะแบ่งปันให้กับผู้คนนั้นสุดจิตสุดใจกันเลยทีเดียวนะแบ่งปันกันฟรีๆนะวันนี้ใครนะคะที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตและอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเพียงแค่คุณนะได้รู้นะเรื่องราวหรือรู้เคล็ดลับนะสาระอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งมันก็สามารถเอาไปเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้วนะควยก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนนะไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรและก็เรียนฟรีนะเรียนฟรีหน้าเพจนะครูบาอาจารย์หลายท่านแต่ท้ายที่สุดแล้วนะก็ เขาเรียกว่า บุญเสมอนะบุญเสมอศีลเสมอเจอกันนั่นคือนะควยเลือกที่จะเขาต้องเรียกเลือกนะคนเราต้องเลือกค่ะวันนี้คุณอยากจะเอ่อเปลี่ยนตัวเองนะเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นคุณต้องเลือกครูค่ะครูหรือนะคะ mentor ของเรานั่นเอง ควยก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกนะเลือกใครคะเลือกอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะก็ลงเรียนนะไม่ว่าคอร์ส สอนหน้าเพจนะฟรีๆของอาจารย์ก็เอามาเปลี่ยนชีวิตได้ลงเรียนคอร์สต่างๆไม่ว่าออนไลน์หรือว่าไปเจอตัวอาจารย์นะคะบอกเลยว่าโอ้โหควายเลือกไม่ผิดคนนะคะบอกเลยว่าเลือกอาจารย์ไม่ผิดค่ะวันนี้ ได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตมามากมายนะคะหน้าตาเมื่อก่อนนะสามสี่ปีที่แล้วหลายคนที่เจอกันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะทุกคนคะเพราะฉะนั้นวันนี้ควายมาไกลนะทุกคนกลับไปย้อนดูเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะมาไกลมากค่ะอืม ฉะนั้นวันนี้นะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีแน่นอนเพราะจะนำพาความโชคดีมาให้ทุกๆคนนะคะเพียงแค่ได้รู้ว่าเฮ้ยคนโชคดีแท้ที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องที่สร้างได้ อ่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะทุกคนภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเออนะคะ อือหือ วันนี้นะคะยินดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาเจอเจอกันนะเพราะความโชคดีนั้นบอกเลยว่าสร้างได้ แน่นอนนะคะสุดยอดมากนะคะเพราะนั้นไลฟ์นี้ ใคร เป็นคนโชคดีคุณจะต้องไม่ปล่อยผ่านโอเคไหมคะเออนะคะ ยินดีกับทุกท่านนะคะที่เข้ามาเจอกันนะคะไลฟ์นี้จะเป็นหนึ่งไลฟ์ที่จะทำให้ใครหลายๆคนนะคะ ได้เปลี่ยนชีวิตเมื่อคุณได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว เรื่องของนะคะมันสามารถเปลี่ยนกันได้ค่ะทุกคนนะคะเปลี่ยนกันได้นะคะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้นะคะเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใดที่เข้ามาเจอกันนะคะ บอกเลย วันนี้เป็นอะไรที่ โชคดีสุดๆนะคะ ทักทายกันนะคะ ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะทุกคน วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ ทักทายกันนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่คลื่นของความมั่งคั่ง วันนี้ถ้าใดที่เจอควยนะ คุณโคตรโชคดีเลย เพราะควยแบ่งปันทุกคนนะ ในสิ่งที่ควยทำได้แล้วนะ บอกเลยว่าทำได้แล้ว ถ้าทำไม่ได้นะคะ จะไม่มีนำหยิบยกมาแบ่งปันใดๆสิ้น เพราะเพราะอะไรคะ เพราะมันเสียเวลาค่ะ เสียเวลาทั้งคุณ เสียเวลาทั้งควยด้วยนะ โอเคไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะ เรื่องราวของการที่ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะ เรา ทำแล้วนะ เห็นผล ก็นำมาแบ่งปันกัน โอเค สวัสดีทุกท่านนะคะ มาค่ะ วันนี้ไลฟ์นี้เป็นหนึ่งไลฟ์ special live นะคะ จะบอกว่านะคนที่นะคนโชคดีมักมีสามสิ่งนี้เขามีกันจริงๆนะ มีจริงๆนะคะเออนะจากที่ควายได้ได้ศึกษาและก็ได้นะเรียนรู้มาจากหนังสือเล่มหนึ่งด้วยนะ ซึ่งอันนี้บอกเลยนะคะ เรื่องพวกนี้เนี่ยโอ้โหโคตรตื่นเต้นอ่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ไลฟ์ที่บอกเลยนะคะ เป็นเรื่องราวของคนโชคดีที่เขามักมีสามสิ่งนี้นะ มีสามสิ่งนี้อ่ะก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณนะหนังสือนะ อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเกิดมาเพื่อเพื่ออะไรคะ เกิดมาเพื่อชนะ บอกเลยนะคะ เกิดมาเพื่อชนะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณนะคะอยากจะเป็นคนชนะหรือผู้แพ้ ถ้าอยากเป็นคนชนะบอกเลยนะคะ หนังสือเล่มนี้โคตรดีมากควายโคตรรักเลยนะคะ หนังสืออาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี และสิ่งที่ควายแบ่งปันวันนี้เป็นส่วนหนึ่งจากหนังสือนะเกิดมาเพื่อชนะของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีเล่มนี้ และจากประสบการณ์ตรงด้วยนะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้นะใครท่านใดที่สนใจหนังสือของอาจารย์ก็ไปติดตามเพจอาจารย์ได้นะ อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะทักไปได้นะคะ เล่มนี้โอ้โคตรดีบอกเลยนะคะ แค่เก้าร้อยเก้าสิบบาท แต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนในนี้นะ ที่เขามาแบ่งปันประสบการณ์นะทุกๆคนนะบอกเลยว่ามันดีมากๆนะ หนังสืออาจารย์นั้นโคตรทรงคุณค่าทุกคนเลยนี่นะ แล้วสามารถเอามา ประยุกต์ใช้ได้ด้วยนะ โอเค มาวันนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ท่านใดที่ไม่มาไม่ทันก็ย้อนหลังได้นะ แต่ไม่รับประกันไลค์นะคะทุกคน เพราะบางครั้งไลค์นะ ก็โดนลบไปซะเฉยๆอย่างนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ <laughs> ขอบคุณพี่มาร์คนะคะ ต้องขอบคุณอยู่เป็นประจำ เพราะนี่คือเป็นแพลตฟอร์มของพี่มาร์คไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มของครูเองนะคะ ทุกคนคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครนะเจอไลฟ์เนี้ยคุณโคตรโชคดีเลยนะ เพราะไลฟ์นี้นำพาความโชคดีมาให้คุณนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้คนโชคดีมักมีสามสิ่งนี้ที่นะ เหมือนเหมือนกัน อันแรกสุด ข้อแรกเป็นเรื่องของวันนี้คนน่ะที่โชคดีอ่ะคือเขาเป็นคนกล้า ความกล้าค่ะทุกคนกล้าเท่ากับรวย เมื่อไหร่ก็ตามที่กล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตโอ้โหนี่แค่พูดก็ขนลุกนะคะกล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตกล้าไม่กลัวเขาเรียกว่ากล้าไม่กลัวไม่กลัวในเรื่องอะไรไม่กลัวความล้มเหลวค่ะเพราะอย่าลืมนะคะความล้มเหลวทุกความล้มเหลวของเรามันนำพามาซึ่งความสำเร็จใครก็ตามนะคะในชีวิตนี้ไม่มีใครอยากล้มเหลวบ่อยๆหรอกจริงไม่จริงแต่ทุกความล้มเหลวนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่จะทำให้เรานั้นเก่งขึ้นแกร่งขึ้นและนำพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนกล้า กล้าที่จะล้มเหลวอย่าลืมนะคะทุกความสำเร็จไม่มีใครที่เกิดมาและสำเร็จเลยไม่มีแม้กระทั่งมหาเศรษฐีทุกคนนะคุณไปติดตามดูได้ไม่ว่าบิลเกตนะมาร์คซักเกอร์เบิร์กใครก็แล้วแต่เขาล้มเหลวมาไม่รู้กี่ครั้งแต่เราไม่เคยเขาเรียกว่าเออทุกคนน่ะไม่มีใครเอาเรื่องความล้มเหลวมาพูดมาบอกให้ทุกคนฟังใช่ไม่ใช่เวลาเราเห็นใครสำเร็จเนี่ยเราเห็นคือเห็นเป็นรูปธรรมเห็นมันไปเรียบร้อยแล้วว่าเขาสำเร็จแต่ในระหว่างทางหรือก่อนหน้านั้นเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเขาล้มเหลวมากี่ครั้ง กี่หนกันเก็ตไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกว่าข้อแรกนะที่คนโชคดีมักจะมีนั่นคือคนโชคดีเนี่ยเขามีความกล้าค่ะเป็นคนที่กล้า กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำกล้าที่จะล้มเหลวเพราะอย่าลืมนะคะทุกความล้มเหลวนั้นมันเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่สอนเราและนำพามาซึ่งความสำเร็จในท้ายที่สุด ทุกคนมหาเศรษฐีทุกคนไปดูได้ไม่มีใครไม่ล้มเหลวแต่เวลาเราเห็นเขานั้นเขาเหล่านั้นนะมักจะเห็นผลของความสำเร็จหรือผลลัพธ์ไปเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่เคยเห็นความล้มเหลวของเขาเลยใช่ไม่ใช่เพราะไม่มีใครเอามานั่งเล่ามานั่งพูดบอกกันถูกไม่ถูกเก็ตไหมคะเพราะบางคนเนี่ยนะล้มเหลวมาไม่รู้กี่รอบซึ่งนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวจะบอกทุกคนว่าเมื่อไรก็ตามนะคนสำเร็จนั้นหรือคนโชคดีนั้นมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นคือเขาเป็นคนกล้าค่ะกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตกล้ารวยนะกล้าเท่ากับรวยวันนี้ใครกลัวนะคะอย่าลืมนะคะเรื่องของความกลัวนี้มันจะทำให้คุณนั้นสูญเสียเงินมากมายมหาศาลดังนั้นวันนี้จงเป็นผู้กล้าค่ะทุกคนคุณกล้าแล้วคุณได้รับความโชคดีนั้นเข้ามาอย่างแน่นอนเพราะอย่าลืมนะคะทุกความโชคดีเราสร้างเองได้ค่ะความโชคดีเราสร้างเองได้ไม่มีใครที่ไหนมาสร้างให้เรานะคะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นนะนั่นคือข้อแรก มาดูข้อที่สองกันนะเมื่ออันแรกเนี่ยแน่นอนคนโชคดีเขามีความกล้าเขาเป็นคนที่กล้านั่นเองกล้าที่จะคิดกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าทุกอย่างในชีวิตเลยนำพามาให้เขานั้นเป็นคนสำเร็จ หลายหลายด้านในชีวิตและนำพามาซึ่งความโชคดี แบบ เยอะแยะมากมายเลยนั่นคือเคล็ดลับข้อแรก ต่อไปเคล็ดลับข้อที่สองก็คือว่าวันนี้ สิ่งที่สองก็คือว่าคนโชคดีเนี่ยเขาเรียกว่าเปลี่ยนที่เปลี่ยนโชคเปลี่ยนที่เปลี่ยนโชคหมายความว่าอะไรวันนี้ทุกคนน่ะคนที่เขาเป็นคนโชคดีมีโชคดีอยู่เสมอๆ เขาจะทำงานในสิ่งที่เขารักทำงานที่เรารักนะคะนั่นเอง และงานนั้นมันทำให้มีความสุข ที่จะนำมาซึ่งอะไรคะรายได้ที่สูงตามความสามารถจริงของเขานั่นเองอย่าลืมนะคะ เมื่อไรก็ตามที่เราทำงานที่เรารัก และไปอยู่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพวันนี้อย่างเช่นนะคะพนักงานประจำ ทำงานมาหลายปีมากนะแต่ไม่เคยมีความสุขเลยจะอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้เราสามารถนะคะพัฒนาศักยภาพขึ้นมาแล้วสามารถคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเปลี่ยนที่ก็เปลี่ยนโชคเพราะคุณจะได้รับความโชคดีในเรื่องไม่ว่ารายได้หรือในเรื่องของที่แบบโอ้อาจจะมีตำแหน่งสูงขึ้นเมื่อก้าวไปในที่ใหม่ๆเก็ตไหมคะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามคนโชคดีมักจะคิดแบบนี้ถ้าที่เก่าเนี่ยทำแล้วไม่ work มันทำแล้วไม่มีความสุขปัจจัยหลักก็คือความสุขนะทำงานต้องทำด้วยความสุขหรือทำงานในสิ่งที่คุณรักถ้าไม่รักไม่ชอบไม่มีความสุขเนี่ยอยากจะบอกคุณอยู่ผิดที่ค่ะอยู่ผิดที่ จะเป็นสิบปีก็ไม่รวยอันนี้เรื่องจริงค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเปลี่ยนที่เปลี่ยนโชคแล้วคุณจะกลายเป็นคนโชคดีเพราะอะไรคะพอเราพัฒนาศักยภาพตัวเองนะไปในที่ใหม่ๆและได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นทำให้ชีวิตก็ดีขึ้นคุณเห็นไหมคะมันโคตรที่จะเจ๋งมันสุดเจ๋งนั่นแหละเขาเรียกว่าคนโชคดีเขาจะทำกันแบบนี้นั่นคือข้อที่สองเปลี่ยนที่เปลี่ยนโชคทำงานที่ตัวเองรัก แล้วจะนำพามาซึ่งความโชคดีโชคดีในเรื่องของรายได้โชคดีในเรื่องของนะเขาเรียกตำแหน่งหน้าที่การงานโชคดีการที่เรามีนะเจ้านายใหม่ๆหรือมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนั่นเองโอเคไหมคะนั่นคือข้อที่สองคนโชคดีเขาจะทำกันแบบนี้ค่ะไปดูข้อที่สามกันอย่างรวดเร็วข้อที่สามนั้นหมายความว่าวันนี้นะข้อที่สามเป็นเรื่องของอันนี้เนี่ย คนโชคดีเนี่ยอยู่ที่ไหนก็จะคิดว่าตัวเองเป็นคนโชคดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์ร้ายๆข้อที่สามนั้นก็คือเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายๆในชีวิตให้เป็นความโชคดีหรือให้เป็นสถานการณ์ดีๆที่ตัวเองต้องการเพราะ และเพราะเพราะเพราะว่า เราไม่อยากที่จะเอาตัวเองนะเขาเรียกว่าไปจมจ่อมกับเหตุการณ์นั้นๆเหตุการณ์ที่ไม่ดีสิ่งร้ายๆแบบนั้นเพราะอย่าลืมนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะเอาตัวเองไปนะฝังหรือไปอยู่กับสิ่งนั้นนานๆมันจะทำให้คุณดึงดูด เหตุการณ์ที่ไม่ดีเหตุการณ์ร้ายๆเข้ามาซ้ำเองนะบอกเลยว่าจะดึงดูดเข้ามาซ้ำหาเราอีกรอบกี่ร้อยรอบก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นวันนี้จงเปลี่ยนสถานการณ์ค่ะในสถานการณ์ร้ายๆนั้นจงเปลี่ยนสถานการณ์ให้นะ เรื่องราวร้ายๆนั้นเป็นเรื่องราวดีๆโดยที่วันนี้ เราจะเห็นนะมองเห็นเลยค่ะว่าในสถานการณ์ร้ายๆนั้น ขอบคุณมันค่ะแล้วคิดเสมอว่าคนโชคดีเขาจะทำกันแบบนี้หันไปขอบคุณสถานการณ์ร้ายๆนั้นแล้วมองไปค่ะว่าในสถานการณ์ร้ายนั้นมันมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างนะเพราะอย่าลืมนะคะทุกสถานการณ์ร้ายๆบางทีมันมาเพื่อเราเพื่อให้เราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเพื่อเราเพื่อที่จะให้เรานั้นได้เติบโต และเป็นคนที่พัฒนาตัวเองขึ้นจนนะคะเป็นคนสำเร็จนะที่สูงขึ้นมีรายได้ที่ดีขึ้นมากขึ้นหรือมีเรื่องราวดีๆที่จะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตทุกด้านมากขึ้นนั่นเองโอเคไหมคะบอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะเรื่องของความโชคดีอะแท้ที่จริงอะ เราทุกคนสามารถสร้างเองได้ค่ะเพราะทุกเรื่องราว ไม่มีใครมาสร้างให้กับเราเพราะนั่นมันคือชีวิตของเรานั่นเองนะคะทุกคนดังนั้นวันนี้ชีวิตเราลิขิตเองก็จะว่าได้นะคะพูดได้เช่นเช่นเดียวกันดังนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะเพราะไลฟ์นี้จะทำให้คุณหรือใครหลายๆคนนะคะก็ เขาเรียกว่าจะพบเจอแต่ความโชคดีเพราะ คุณรู้สิ่งเหล่านี้ควรบอกคุณเลยนะคะคุณโคตรคุณโคตรกำไรเมื่อไหร่ก็ตามที่พอเรารู้ว่าเฮ้ยแท้ที่จริงอ่ะความโชคดีอ่ะเราทุกคนอ่ะมันสร้างเองได้นี่นาเก็ตไหมคะพอสร้างเองได้เนี่ยเราทุกคนอยากสร้างไหมคะและอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นไหมคะอยากมีความโชคดีมากขึ้นไหมคะเออนะคะถามแบบนี้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะโชคดีจงสร้างความโชคดีให้ด้วยตัวเองนะคะก็ท่านใดที่ไม่ทันนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังด้วยนะคะและวันนี้ใครไม่ทันย้อนหลังได้นะแต่ก็ไม่รับประกันไลฟ์นะเพราะไลฟ์เนี่ยมักจะแบบโดนลบอยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์สดคุณโคตรโชคดีวันนี้นะคะเรื่องราวเหล่านี้ควายก็ได้อ่านหนังสือนะเกิดมาเพื่อชนะของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีท่านใดที่สนใจหนังสือของอาจารย์ก็ไปติดตามอาจารย์ที่เพจบัณฑิตอึ้งรังสีได้นะอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยแหละของอาจารย์ของอาจารย์และเป็นอาจารย์ของควายด้วยนะคะอาจารย์เป็นอีกหนึ่งไอดอลนะที่ควายเอาเป็นแบบอย่างที่จะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตนะบอกเลยว่าชีวิตดีขึ้นเพราะเจออาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะขอบคุณอาจารย์มากมายจริงๆนะคะ สุดยอดมากๆอาจารย์เป็นอัจฉริยะที่ ตั้งแต่ที่เคยเจอมาเนี่ยครูไอว่าอาจารย์เป็นคนที่นะอัจฉริยะสุดๆในเรื่องของเขาเรียกอะไรด้านสมองด้านความคิดนะทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ อัจฉริยะบุคคลสุดๆและนะทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก๊อปปี้ตามอาจารย์อาจารย์เป็นแบบไหนครูไอก็เป็นแบบนั้นล่ะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเคล็ดลับนะทุกเรื่องราวในชีวิตเปลี่ยนมาได้นะวันนี้ที่ทุกคนเห็นนะดูดีขึ้นนะมีออร่ามากขึ้นมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นบอกเลยนะคะเป็นเพราะเราทำตามคนสำเร็จและก๊อปปี้ทำซ้ำในสิ่งที่อาจารย์สอนและในสิ่งที่อาจารย์เป็นเป็นให้เห็นนะแล้วทำให้ดูก็เลือก อาจารย์เป็นไอดอลตลอดกาลโอเคไหมคะวันนี้ถ้าใดที่เจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าไลฟ์นี้จะทำให้ใครหลายๆคนนะคะที่เขาเรียกว่ายังยังไม่เคยคิดสร้างเรื่องความโชคดีกับตัวเองจงเอาไปสร้างค่ะเพราะสิ่งเหล่านี้แค่เราคิดว่าเราเป็นคนโชคดีคุณก็จะเป็นคนคนนั้นเพราะอะไรคะอย่าลืมนะคะความคิดเรากำหนดอนาคตความคิดเรากำหนดชีวิตของเราจริงๆวันนี้คุณคิดแบบไหนคิดว่าเป็นคนโชคดีคุณก็จะเป็นคนโชคดีและจะเป็นคนนั้นในที่สุดจงคิดค่ะว่าวันนี้เออฉันเป็นคนโคตรโชคดีอยู่ที่ไหนก็เป็นคนโชคดีทำอะไรก็เป็นคนโชคดีโชคดีในทุกเรื่องราวโชคดีทุกด้านในชีวิตพูดกับตัวเองแบบนี้ค่ะแล้วจะคุณจะกลายเป็นคนโชคดีในที่สุดเหมือนกับที่ครูไอเป็นคนโชคดีแล้วโชคดีตลอดเวลาบอกเลยนะคะว่านี่มันจะทำให้คุณนั้น นะเมื่อไรตามที่บอกตัวเองว่าเป็นคนโชคดีก็จะเป็นคนโชคดีเช่นนั้นจริงๆเพราะไม่มีใครนะสามารถสร้างชีวิตเราให้ดีได้โชคดีได้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้มั่งคั่งร่ำรวยขึ้นได้ด้วยตัวของเราเองเท่านั้นไม่มีใครสร้างให้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องของความโชคดีทุกคนสามารถสร้างเองได้ค่ะควยขอยืนยันนะคะเพราะ ควยมีไอดอลอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสีทำให้เห็นเป็นให้ดูบอกเลยว่านี่แหละ สิ่งนี้มันทำให้เรารู้ว่าแท้ที่จริงความโชคดีนั้นสร้างเองได้นั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะขอบคุณทุกท่านวันนี้คอยไม่ได้ทักทายใครต้องขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวนี้มันเออคอมเมนต์ก็ไม่ขึ้นเนาะแต่เวลาหลังจากที่ไลฟ์จบไปแล้วอะไรอย่างนี้นะก็จะมีคอมเมนต์นะโผล่ขึ้นมาขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เสมอๆและทุกกำลังใจและท่านใดที่ได้แชร์ไลฟ์นี้ออกไปก็ขอให้นะคะเป็นมหาเศรษฐีค่ะขึ้นตลอดกาลอย่าลืมนะคะเมื่อไรก็ตามที่เราเป็นผู้ให้ให้มากพอคุณจะได้รับกลับไปแบบมั่งคั่งเหลือเฟือโดยที่ประเมินค่าไม่ได้จริงๆเพราะควยก็เป็นคนหนึ่งนะเมื่อก่อนนี่ไม่เคยให้เลยนะหวงมากนะคะไม่ว่าไลฟ์อะไรของครูบาอาจารย์นี่หวงนะกลัวว่าคนอื่นจะรู้ความลับกลัวว่าคนอื่นจะแบบเฮ้ยเนี่ยเขาไปทำก่อนเราอะไรแบบนี้นะเมื่อก่อนเคยมีความคิดเป็นแบบนั้นแต่เดี๋ยวนี้เมื่อเราเรียนรู้กฎ กฎก็คือกฎค่ะกฎแรงดูด มันพิสูจน์ที่ผลลัพธ์กฎแรงดึงดูดถ้าวันนี้มันมีกฎของการเป็นผู้ให้ยิ่งคุณให้มากออกไปเท่าไหร่คุณจะได้ยิ่งรับกลับมาเป็นร้อยเท่าพันทวีแบบประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะเออนะเพราะควยก็เป็นคนแบบนั้นในเรื่องความโชคดี เพราะควยบอกตัวเองเสมอว่าฉันคือผู้สร้างปาฏิหาริย์แห่งการให้เงินหลั่งไหลเพราะคุณค่าในตัวฉันเห็นไหมคะเงินทุกบาทหลั่งไหลเข้ามาพลันเพราะฉันนั้นเป็นผู้ให้และมีผู้คนที่นะมาอุปการะคุณฉันเกื้อหนุนเกื้อกูลฉันทุกทุกคนเป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะควยให้มาตลอดเวลานะคะระยะเวลา สามสี่ ปีนี้ก็ยังคงให้อยู่นะคะในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอสังหาในเรื่องของเขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูดนะในเรื่องของการพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นในเรื่องของด้านเรื่องธุรกิจในเรื่องของการเงินหรืออะไรต่างๆนะมีครบเซตในช่องนี้ฉะนั้นวันนี้นะท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนฝากไว้นะคะว่าณเวลานี้ ประเทศ เริ่มจะเปิดประเทศวันที่หนึ่งกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของนะโซนโรงแรมนะเริ่มตั้งแต่ภูเก็ตเนี่ยเปิดนำร่องก่อนเลยภูเก็ตกระบี่พังงาเกาะสมุยนะพัทยาแล้วก็เชียงใหม่หกจังหวัดเนี้ย จนถึงสิ้นปีนี้โอ้โหนะ Amazing สุดๆแน่นอนฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนก็ไปทักทายควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะอยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยโรงแรมนะโอ้โหนะ เกิดการซื้อซ้ำกันเยอะมากเลยและที่ดินก็ขายดิบขายดีมากด้วยนะคะในช่วงเวลานี้ก็ฝากกันไว้ว่า ในทุกวิกฤต มันย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ถ้าวันนี้ทุกคนมองไม่เห็นโอกาสคุณก็จะพลาดเพราะอย่าลืมนะคะในวิกฤตนั้นๆถึงแม้สถานการณ์บางทีดูเหมือนมันจะไม่ดีเลยแต่แท้ที่จริงแล้วไซส์มันยังมีสิ่งดีที่ซ่อนอยู่อย่างที่ควยได้แบ่งปันไปตอนต้นว่าเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายๆบางทีเนี่ยให้มันเป็นสถานการณ์ดีๆขึ้นมาเพื่อเราเพราะเราคือคนที่สร้างความโชคดีหรือสร้างโอกาสได้ตัวเราเองนะได้ด้วยตัวเราเองนั่นเองโอเคไหมคะทุกคนฉะนั้นนี้นะฝากติดตามกันนะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมนะคะก็กด See First ที่นะคะอ่า Facebook กดติดตามไว้และ Facebook Fanpage นะเพจควายอสังหา แล้วเราจะได้มาเจอกันวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้ขอให้นะใครก็ตามที่นะอ่าเป็นนักลงทุนนะต้องเรียกว่านักลงทุนเนาะนักลงทุนเล่นหวยนะซื้อหวยก็เลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นหวยหวยใต้ดินหวยรัฐบาลนะลอตเตอรี่อะไรแบบนี้นะ ก็ขอให้เป็นวันแห่งความโชคดีของทุกๆคนนะคะเพราะแท้ที่จริงแล้วความโชคดีนั้นเราสร้างได้จริงๆมันโคตรง่ายกับทุกคนก็ขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย